พูดภาษาอะไร ดูพูดภาษาอะไร มีเด็กแปลได้ไหมเนี่ย ไม่ฉี่ ไม่จะไปจะไปจะแหว แปลออกไหมนี่ ยายจะรู้เรื่องไหม
ไม่บอกว่ากันนะ ไม่เอา ไม่จะไปฉี่ไว้ก็หลบไป มันไม่มัน
โอ้ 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 อ่ะ ยายจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ่ะ เอา จะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ่ะ ไปไหนต่ออีก อ่ะ ไปไหนต่ออีก อ่ะ โอเค อ่ะ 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 ขึ้นสไลเดอร์ อ่ะ ไหลลงมา ไปเลย One two three four five let's go ไปเลย ปึ๊บไปละ อ่ะ ไปเล่นรถ ไปเล่นรถ รถพี่เพอร์กิน เปิดไฟดิ มันแบตหมดหรือยัง แบตเตอรี่หมดเปล่า แบตเตอรี่หมดเปล่า
แม่ แม่
จ๋า อ่ะ นี่ของเล่นของเธอ อ่ะ จากมุมไหน เออ อ่ะ ชอบเป็นนักเขียนเหรอ ฮะ เธอจะเป็นนักเขียนเหรอ นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเด็กหญิงมาลินแต่ละวัน หอมแก้มก่อน ให้ยายหอมแก้มก่อน ไหนยายหอมแก้มก่อน ชอบระบาย แล้วนี่มันเป็นโต๊ะ อ้าว ระบายเข้าไป มันหล่อนก็จะสลักไว้ทุกจุดนี่ โซฟงโซฟา ทีวงทีวี นี่คือฝีมือศิลปะรอบบ้านของหล่อน <laughs> เลี้ยงเด็กต้องทำใจนะจ๊ะ เลี้ยงเด็กต้องทำใจ ต้องอดทน ใช่ไหมจ๊ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแล้ว ไปละ ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วย หันมา จุ๊บจุ๊บ อ่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บท่านผู้ชมแล้ว